ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่นเกม retro ที่มีชื่อว่า Miyoo Mini Plus มีรูปทรงคลาสสิกคล้ายเครื่องเกมบอยเลย สามารถเล่นเกมได้หลากหลายเครื่องตั้งแต่ Game Boy Game Boy Advance ไปจนถึงเครื่อง PlayStation วัน เลย ซึ่งเจ้าเครื่อง Miyoo Mini Plus เนี่ยเป็นการต่อยอดความสำเร็จจาก Miyoo Mini รุ่นปกติที่ขายดิบขายดีจนสินค้าเนี่ยหมดตลาดไปเลยนะครับ และคราวนี้พอมาเป็นรุ่น Plus เนี่ยเขาก็เพิ่มขนาดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้น เครื่องก็ใหญ่ขึ้นจับได้ถนัดมากกว่าเดิม แล้วแบตก็อึดขึ้นด้วยเหมือนเป็นรุ่นอัปเกรดจากรุ่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของตัวเครื่องกันก่อนเลย สีที่ผมสั่งมาเป็นสีดำใสนะครับ เป็นใสที่ขุ่นๆพอมองทะลุได้นิดหน่อย แล้วตัวผิวเครื่องเนี่ยเป็นแบบด้าน ตัดกับปุ่มสีสัน colorful ครับ ดูสวยงามมากๆ ในด้านงานประกอบก็เนี้ยบใช้ได้เลยนะครับ สังเกตตามร่องต่างๆเนี่ยประกบได้สนิทดี แน่นหนาดีเลยนะครับ ส่วนจอนะครับเป็นขนาด สามจุดห้า นิ้ว สัดส่วนจอ สี่ต่อสาม เป็นสัดส่วนที่เหมาะกับเกม retro อยู่แล้วนะครับ ขนาดจอผมว่าใหญ่กำลังดีเลย ตอนเล่นเกมก็เห็นรายละเอียดครบถ้วนดี ส่วนขอบจอเนี่ยเขาทำออกมาได้ดูบางมากเลย คือดูดีดู modern เลยแหละ แล้วมันก็ทำให้เครื่องไม่ใหญ่นะครับทำให้พกพาได้ง่ายด้วย แล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกในการถือเล่นนะครับ พอจากที่ได้ลองไปพักใหญ่ๆนะครับ ถือว่าเล่นได้สบายมือกว่าตัวเก่าเยอะเลย เพราะตัวเครื่องมันใหญ่ขึ้นนะครับทำให้มีพื้นที่ในการจับมากขึ้น แล้วปุ่ม L ปุ่ม R ข้างหลังก็มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ มีส่วนช่วยในการจับที่ถนัดขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ่ม D-pad หรือว่าปุ่มทิศทางนะครับ สัมผัสเนี่ยดีมากเลย กดได้นิ่มตอบสนองได้ดี และทิศทางก็แม่นยำดีด้วยนะครับ ลองกับเกม Fighting ดู กดท่าโจมตีได้แม่นยำ กดได้ถูกต้องไม่มีพลาดเลยนะครับ ส่วนปุ่ม A B X Y นะครับ ขอบปุ่มก็มีความโค้งมนนะครับ กดได้สบายนิ้วดี ข้างในปุ่มเป็นแผงยางนะครับ กดลงไปก็จะนิ่มๆ แล้วก็เด้งออกมาค่อนข้างดีเลย ปุ่ม Select Start เป็นแบบคลิกๆลงไปนะครับ แล้วก็ปุ่มวงกลมตรงกลางนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ จะออกเกมโหลดเกมง่ายๆ สะดวกดี แล้วที่มุมขวาล่างของเครื่อง จะเป็นลำโพงแบบโมโน ซึ่งเราสามารถเพิ่มลดเสียงได้ที่ปุ่มด้านข้างของเครื่องตรงนี้นะครับ จะดังจะเบาปรับได้หมดครับ ง่ายดี คราวนี้มาดูหลังเครื่องกันบ้าง จะเห็นว่าด้านล่างของเครื่องหนากว่าส่วนบนนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนของแบตเตอรี่และปุ่ม แอล อาร์ ซึ่งปุ่มด้านหลังเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ปุ่ม ทั้ง แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ปุ่มเนี่ยความสูงต่างกันด้วย มันมีประโยชน์ตอนที่เราเอานิ้วไปวางนะครับ เราจะรู้เลยว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน คือเราจะแยกออกเลยว่าอันไหนเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง ซึ่งจะกดได้ง่ายกว่า Miyoo Mini รุ่นปกติด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนฝาแบตเตอรี่ เขาจะทำผิวเป็นเส้นๆ ช่วยในการจับให้ไม่ลื่นหลุดมือง่ายๆนะครับ แล้วตรงฝาแบตเนี่ยเราสามารถเปิดออกมาได้เลย ต้องแงะนิดนึง นี่ครับแบตเตอรี่ แล้วอนาคตถ้าเล่นๆไปแล้วแบตเสื่อมเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแบตได้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดู นี่ครับมันจะมีสายที่เชื่อมอยู่กับเมนบอร์ดตรงนี้ แล้วก็ปิดฝากลับเหมือนเดิมง่ายๆเลย เรียบร้อย มาดูในส่วนด้านล่างของเครื่องกันบ้าง อันแรกเลยก็เป็นช่องหูฟัง ตรงกลางนี้เป็นช่องใส่ micro เอส ดี card ส่วนตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type C เอาไว้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็มาดูด้านบนของเครื่องกันต่อเลย จะมีสวิตช์ปิดเปิดพร้อมไฟสถานะนะครับ ถ้าเรากดเบาๆหนึ่งทีเนี่ยจะเป็นการ sleep เครื่อง กดอีกทีนึงก็จะ wake up แล้วถ้ากดค้างเนี่ยจะเป็นการปิดเครื่อง มาพูดถึงเรื่องคุณภาพหน้าจอของ Miyoo Mini Plus จอของรุ่น Plus เนี่ยแก้ปัญหาเรื่องเงาภาพเวลาเคลื่อนไหวจากรุ่นเดิมแล้วนะครับ ลองสังเกตพิกเซลตรงภูเขาดูครับ รุ่น Plus เวลาเคลื่อนไหวจะเห็นเป็นพิกเซลชัดเจนกว่า ไม่มีเงาซ้อนแบบรุ่นเดิม ส่วนเรื่องสีสันของหน้าจอเนี่ยก็น่าเสียดายนิดนึงครับที่จอของรุ่น Plus เนี่ยสีไม่ค่อยโดดเด้งเท่ากับรุ่นเดิมเท่าไหร่ โดยเฉพาะสีแดงและสีเหลืองจะดูซีดๆไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่เอามาวางเทียบกันแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกไม่ต่างกันเลยก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาเทียบขนาดกับเครื่องเกมอื่นๆดูครับ เทียบกับ Red Toy Pocket สาม Plus เทียบกับ พี เอส พี เทียบกับ Nintendo Switch เดี๋ยวคราวนี้เราจะมา test การเล่นเกมดูนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ผมลงระบบใหม่เป็น Onion โอ เอส นะครับ ก็แนะนำให้ลง โอ เอส นี้นะครับ มา test กันที่เกมแรกกันเลย เกม Chocobo Racing ใน Play หนึ่ง ออกตัวอย่างฉิว นี่แน่ ลื่นนะครับ เล่นได้ลื่นเลย ปุ่ม L ด้านหลังก็กดได้ถนัดดีครับ นี่ซิ่งไปเลย เนี่ยกดใช้ไอเทมก็ง่ายนะครับ Tekken สาม เกมนี้ก็เล่นได้ลื่นดีเลย ผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่งนะ เอามาเทสให้ดูความลื่นกันนะครับ เครื่องเล็กๆแค่นี้พกออกไปเล่น Tekken นอกบ้านได้สบายๆนะครับ เกม Pepsi Man เกมสุดฮาในสมัยก่อนนะครับ เล่นได้ลื่นๆ ปุ่มบังคับต่างๆก็เล่นได้ถนัดใช้ได้เลยครับ เกมเร็วๆแบบนี้ก็เอาอยู่ ด่านหลังๆนี่ยิ่งยากนะครับเกมนี้ Final Fantasy ภาคเจ็ด ผมว่าพวกเกม อาร์ พี จี เนี่ยเหมาะกับเครื่องนี้เลยนะครับ มาลองฉากสู้กัน เนี่ยครับ พวกเกมใส่คำสั่งพวกนี้กดง่ายดี ก็เล่นได้สบายๆนะครับ มาลอง Metal Slug กันบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับว่าจอขนาด สามจุดห้า นิ้วเนี่ยกำลังดีเลย เห็นพวกกระสุนพวกศัตรูเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ อ้าวพูดมากตายซะงั้น อันนี้ผมตายเพราะอ่อนเองนะครับ <laughs> Castlevania Symphony of the Night เป็นเกมที่ผมว่าเหมาะกับพกไปเล่นนอกบ้านมากเลยนะครับ เก็บเลเวลเดินสำรวจปราสาทไปเรื่อยๆ เครื่องเล็กแค่นี้พกออกไปเล่นที่ไหนก็ได้ครับ เกมนี้ก็เล่นได้ลื่นไหลหายห่วงครับ เกม Final Fantasy Tactics ก็เป็นเกมหนึ่งนะครับที่ดังมากๆในสมัยก่อน ถึงทุกวันนี้ผมก็ว่ายังมีคนเล่นอยู่นะ คือมันเป็นเกมวางแผนคลาสสิกเกมหนึ่งเลย เนี่ยพวกเกมใส่คำสั่งแบบเนี้ย ผมว่าเล่นกับเครื่องนี้มันชิลๆดีนะ ก็เล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับเกมนี้ Buddy Roar ภาคสอง เกมนี้ครับเป็นเกมที่เล่นไม่ลื่นนะครับ เสียงและภาพก็จะมีกระตุกอยู่ตลอดเวลาเลย เล่นไม่ค่อยไหวนะครับเกมนี้ อันนี้เอามาเทสให้ดูนะครับ ใครที่หวังจะเล่นเกมนี้บนเครื่องนี้ก็คงไม่เหมาะเท่าไหร่ มา test Game Boy Advance กันบ้างนะครับ กับเกมโปเกมอน ซึ่งแน่นอนครับเล่นได้ลื่นๆอยู่แล้ว เนี่ยพวกเกมใส่คำสั่งเนี่ยมันเล่นกับเครื่องนี้แล้วดูเหมาะมากเลยนะครับ แม่ได้อารมณ์คลาสสิกสุดๆเลยนะครับ เกมดราก้อนบอลกันบ้างครับ เป็นเกม action adventure ก็เป็นเกมตะลุยด่านที่สนุกมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ การบังคับก็ลื่นไหลดีนะ มาลองเกมโซนิกกันบ้าง เป็นเกมแอคชั่นความเร็วสูง เนี่ยจอขนาดประมาณนี้กำลังดีครับ เกมเร็วๆเราก็ยังมองทันอยู่นะ แล้วก็เกมจากเครื่อง Super Famicom เนี่ยลื่นอยู่แล้วนะครับ มาริโอนี่สบายๆครับ เต่านินจาก็มันมากครับ แอคชั่นขนาดนี้ก็ยังไหวครับ Rockman X ก็ลื่นๆครับ การบังคับก็ทำได้ดีเลย เครื่อง Famicom ก็เล่นได้สบายๆครับ แล้วยิ่งเป็นเกมจากเกมบอยเนี่ย ผมบอกเลยว่าเหมาะกับเล่นบนเครื่องนี้มากๆครับ เพราะเครื่องเนี่ยให้ความรู้สึกใกล้เคียงเครื่องเกมบอย original เลย แล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ มาสรุปส่วนที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบในเครื่อง Miyoo Mini Plus กัน สิ่งที่ผมชอบเรื่องแรกเลยก็คือขนาดของเครื่องที่เล็ก พกใส่กระเป๋ากางเกงได้สะดวก คือพกติดตัวไปเล่นได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เรื่องที่สองก็คือเครื่องเนี่ยออกแบบมาได้ดูดีมาก และงานประกอบก็แน่นหนาดีด้วย และอีกเรื่องก็คือเครื่องนี้มีปุ่มกดที่ดีเลย D-pad เนี่ยกดได้แม่นยำ ปุ่มต่างๆก็ตอบสนองได้ดี มาพูดถึงสิ่งที่ผมไม่ชอบบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือสีสันของจอที่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าเนี่ยรุ่นเก่ามันจะสีสดกว่านะครับ แต่นี่ก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะ บางคนอาจจะชอบสีสดหรือว่าสีสดน้อยหน่อยก็แล้วแต่คน ต่อมาก็คือเรื่องลำโพง ผมว่าเสียงออกจะทึบๆนิดนึง และถ้าเปิดเสียงดังหน่อยเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเสียงมันแตกๆด้วยนะ โดยรวมเครื่อง Miyoo Mini Plus เนี่ยก็เป็นเครื่องเล่นเกมคุณภาพเครื่องหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในรุ่นก่อนเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเครื่องมันเล็กไป แต่พอมาเป็นรุ่น Plus เนี่ยก็อยากจะให้มาลองดูกันอีกที เพราะจอก็ใหญ่ขึ้นไม่ต้องเพ่งตาเล่น เครื่องก็จับได้ถนัดขึ้น แล้วก็ยังพกพาง่ายอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องเล่นเกม Miyoo Mini Plus สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่อง BeBanx เอาไว้ด้วย เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีๆ จะเอามาเล่าให้ฟังอีกแน่นอน